I am survival. I am survival. In game last day on earth. My name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น อ่ะ เดินเล่นอะไรล่ะ เดินเล่นรอบๆแมปนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องรอ รีแมปก่อนนะ เพราะว่าเมื่อคืนผมเล่นไปตอน กี่ทุ่มนะ นั่นแหละเดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องเล่นตอน น่าจะทุ่มหรือ2ทุ่มเนี่ยแหละครับ พูดง่ายๆคือ ลงคลิปนี้เสร็จค่อยไปเล่นต่อเอาง่ายๆเลยนะ ก็ระหว่างที่ เรารอจะไปเล่น นะครับ รอแมปมันรีเดี๋ยวผมจะไปตามเก็บ หลอดไฟกันก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ที่ผมเล็งไว้ก็คือโรงงานทิ้งร้างครับ เพราะว่ามันมีสตาร์เห็นปะ ก็เดี๋ยวจะลองไปเก็บดูซิว่าจะได้กี่หลอด ถ้าได้หลอดเดียวจะเคืองมากบอกเลย อ่ะ คือเมื่อวานนะครับผมทำค้างไว้ก็คือตรงนี้ครับ เราได้เดินท่อสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม ก็ต้องมาทำในส่วนของเนื้อเรื่องของหมอพลังจิตครับ ลงไปที่ชั้นใต้ดิน อ๋อ ไอ้ตรงนั้นสิ เฮ้ย จำไม่ได้แล้วเนี่ย คือเอาจริงๆนะ บอกตรงว่าอีเวนต์เนี่ยมันเหมือนของเก่าหมดเลยอะ แต่ผมจำไม่ได้เลย มันผ่านมาปีหนึ่งอะ ในที่สุดก็มีคนลงมาช่วยสักที เอาของที่จำเป็นไปให้กับคนป่วยที่โอเคได้เลย อยู่ไหนอะ ผ้าพันแผล1อัน รับไปเลย เอาแอลกอฮอล์ไปล้างแผล เฮ้ย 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 มีแผ่นดินไหว ยังไงอะ เอ้า ผมว่ามันต้อง ทุบห้องนี้แน่ๆเลย ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงน่ากลัวนั้นอีกแล้วครับ คุยกับคนบาดเจ็บอะยังไม่จบอีกเหรอ หาแหล่งที่มาของเสียงรบกวน ไอห้องเมื่อกี้แน่ๆเลย ได้ได้ เนี่ยมันมีคราบเลือดออกมาด้วยครับ อย่าบอกนะว่าหมอพลังจิตเลี้ยงซอมบี้ไว้เหรอ นี่ เฮ้ย ไม่มีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย รังเหรอ มันเป็นรังปรสิต นั่นไงจริงด้วย นี่มีปรสิตนี่ครับ ตัวหนึ่ง พยาธินั่นแหละ แต่ว่าเราเอาอาวุธธรรมดาโจมตีได้นะครับ หมาช่วยกัดด้วย เรียบร้อย เอา บำเพ็ญประโยชน์ แค่นี้เหรอ เอาให้ขึ้นข้างบนเลยครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนพูด ช่างมันไม่เป็นไร ทำไมมาโผล่ปากทางล่ะ ไม่ได้โผล่ตรงที่เราลงล่ะ ไม่สมจริงเลย หมอพลังจิตว่ายังไง มันอันตรายนะตรงนั้นน่ะ อ้าว รังนี่อันตรายเหรอ ฉันไม่รู้เลย แหม ไม่รู้เลย โธ่ โอเคครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องของ หมอพลังจิตก็น่าจะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงต้อง ไปตามเก็บนะครับ ท่อ ทองแดง ใช่ไหม ท่อความร้อน มาเดินที่ชั้นใต้ดินต่อนะครับ ไฟเราเตรียมพร้อมบอกเลย แต่ไม่แน่ใจว่าขาดสีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะได้ตามเก็บต่อนะครับ แล้วก็เดินท่อไปยังบ้านถัดไปด้านบน บ้านของใครก็ไม่รู้อ่ะ เย่ไม่ครบอีก ต้องลุยกี่รอบ มันยังเหลือเวลาอีกหลายวัน ใจเย็น นะ ระหว่างนั้น เราก็จะพยายามไปหมุนวงล้อ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ให้ได้ปันผลเยอะๆ เราจะได้มาใช้ เอามาใช้ ที่อีเวนต์นี้นะครับ อยากได้ skin นะของอีเวนต์นี้ เท่ดีเหมือนกัน โอเค ในส่วนของปืนก็ ว่าจะเอาสกามาทำการ เขาเรียกอะไรนะ เอามาอัพ ยังไม่ได้ลองเลยว่าสกามันยิงแรงไหม อันนี้ผมเอาปืนไปคราฟแล้วหรือยัง โอเคครับ เอาแมกนัมมา ไป ก็เดี๋ยวเรา survey นะครับ รอบๆ แมปนี้ก่อน เอ๊ะ ทำไมบ้านหลังนี้คุณ อ๋อ บ้านนักทำอาหารใช่ไหม ที่ทำอาหารแล้วทำให้เราเกือบตายใช่ไหม สปอยไว้ก่อน ผมจำได้ นี่ไงหลุมอยู่ตรงนี้ <laughs> หลุมศพปีที่แล้ว เฮ้ย นี่แจกธนูเหรอ บ้านหลังไหนนะที่เราไปสู้กับซานตาคลอสอ่ะ มันมีบ้านหลังหนึ่งที่เราสู้กับซานตาคลอสครับ ซานตาคลอสหุ่นยนต์ สปอยไว้ก่อนเลย ผมว่าหลายๆคนน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ แต่ผมมาเพิ่งกลับมาเล่นไง แต่ว่าอัดไว้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยตัดลงครับ วันนี้เราก็ตัดเท่าที่เราไหวแล้วกัน มาหมุนวงล้อกันดีกว่าครับ ระหว่างที่เรารอรีอ่ะ อีกตั้งหลายชั่วโมง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้รางวัลอะไรนะ อันนี้ได้เพิ่มเกราะ ส่วนวงล้อเราจะได้อะไรลุ้นกันดีกว่า ปันผล ปันผล <laughs> ปันผล อีกนิดเดียว อีกช่องเดียวอ่ะ เฮ้ย แต่ว่า 20 เหรียญนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะ พลาดแล้วพลาดอีก ใช้เวลา 4 วัน งั้นเรา ไปที่ แมปเรืออับปางก่อนดีกว่าครับ ไปเอาของฟรีก่อน เผื่อได้ของดี Let's go to เรืออับปางนะ เมื่อกี้ผมแวะเอาของไปเก็บที่บ้านมาด้วยนะ จะได้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มมากขึ้นครับ สกินกวางน่าสนใจมากเลย <laughs> รถอะไรนะ เขาเรียกว่ารถอะไร รถซาเล้ง แล้วก็มีกวางนั่งข้างๆ อยากรู้ว่าเวลานั่งมันนั่งยังไง อ่ะมา ก็ทำไมผมถึงชอบเล่น quest นี้ใช่ไหม คือผมเป็นคนที่ชอบ random อย่างที่ผมบอกหลายๆเกมเนี่ย ว่าผมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้มากเลย การ random อะไรแบบนี้ เพราะว่าการ random เนี่ยมัน เขาเรียก บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ละเกมมันจะมีการ random ที่แตกต่างกันไป ใครมีดวงก็จะได้ของดีหน่อย ไม่มีดวงก็สะสมแต้มบุญกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะ ว่าแต่ตอนนี้แต่ละคนนี่ได้ทำการตกแต่งบ้านไปถึงหลังที่เท่าไหร่กันแล้วเอ่ย ผมหายประมาณ2วันอะวันกว่าๆวันครึ่ง น่าจะตามหลังทุกคน1ก้าวมั้ง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเติมได้ เติมปันผลเอาก็ได้ คือถ้าเราทำทองแดง เดี๋ยวเหลือ5วันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ อาจจะต้องเติม ปันผล เพื่อที่จะเอามาใช้ในการ ท่อนะ เอาท่อมาเดินชั้นใต้ดิน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป ตามหานี่อีกนะ ไอ้หลอดไฟอะ ดวงไฟแต่ละที่เนี่ย มีใครพอสปอยได้บ้างไหมครับว่าไอ้จุดที่มันจะ drop หลอดไฟหลายๆสีอะ ทุกสีอะนะ มัน drop ตรงไหนของ map ไหนบ้างอะ ผมจะได้แบบตรงดิ่งไปที่ตรงนั้นเลยครับ ไม่ต้องสุ่มสี่สุ่มห้าไป แต่ที่แน่คลิปนี้เราจะไปกันที่โรงงานทิ้งร้างนะ ส่วนที่อื่นนะอย่างเช่นบังเกอร์อัลฟาเห็นคลิปที่แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าให้ไปที่ชั้น4นะ ส่วน โรงงานทิ้งร้าง ไอ้โรงงานทิ้งร้างเดี๋ยววันนี้ไป แล้วก็ฟาร์มลำห้วย ต้องไปเอาตรงไหนอะ <laughs> แต่ฟาร์มลำห้วยมีหลายสี แล้วก็มีที่ไหนอีกนะที่มันจะมี บ้านร้าง โมเตลร้างเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็นจุดที่รถขบวนถูกทำลายนะครับ มาทำไมตรงนี้มาเก็บคูปองด้วยแล้วก็มาหานิ้วมือด้วยครับ เอ๊ะหรือว่าอยู่ที่ห้องนิ้วมือนะ ตรงบังเกอร์อัลฟาชั้นหนึ่งห้องนิ้วมือป่ะ เดี๋ยวมาเอานิ้วมือตรงเนี้ยโห หน้ากากกันแก๊ส อุ้ยน่าจะเจอของดีครับ คือผมไม่ค่อยได้เอาไอ้หน้ากากกันแก๊สเนี่ยไปใช้ที่บังเกอร์อัลฟาเท่าไหร่นะ แต่ที่ผมเอาไปใช้ก็คือ เอาไปขุดแร่ซัลเฟอร์ครับที่ ห้วยป่า เพราะว่ามันมีแก๊ส เวลาเราขุด เราจะโดนรังสีเขาเรียกว่าอะไรนะ ควันพิษจากแก๊สด้วยนะครับ ควันพิษ <laughs> มีซอเสือ มีซอเสือติดมาด้วย ปาบนี่แน่ ส่วนกระเป๋าน้องหมาคาดว่า เร็วๆนี้ กระเป๋าหมามันเท่าไหร่นะ 1,200 ใช่ไหม ล่าสุดที่ผมเล่นในวันนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ <laughs> ได้ไปประมาณ 900 ถ้าเรา ชนะบอสก็จะได้อีก 300 เป็น 1,200 เล่นอีก 2 วันเก็บด่านละ 30 ก็จะได้ 1,260 เร็วๆนี้น่าจะได้แน่นอนนะครับ สำหรับกระเป๋าน้องหมา หลังจากกระเป๋าน้องหมาแล้ว ผมจะต่อด้วยกล่องใส่ปลา เพราะว่าไอ้ปลาที่อยู่ที่บ้านผมมีหลายอันไง มันบอกว่าใส่ปลาได้ 100 ช่องเหรอ หรือ100 ตัววะ <laughs> เฮ้ยอยากได้นะเอาจริงๆค่อยๆเก็บไปครับ ว่าแต่ไอ้แมปนี้มันจะ drop นิ้วมือให้ผมหรือเปล่า แต่ที่บ้านมี 6 อันแล้วนะ 5-6 อันแล้วนะ ไม่ได้เอาไปเปิดเลยไง เพราะว่าไม่ได้ไป ถ้าสมมติผมต้องไปบังเกอร์อัลฟาเนี่ย ผมก็จะได้ไปทำ quest ด้วยนะครับ quest การปล้นของผม เพราะว่ามี quest ให้ลุยชั้น 3 ในโหมดปกติ แล้วก็ไปสู้กับบอสที่ชั้น 3 ในโหมดยาก ดังนั้นชั้น 3 ได้ไปแน่นอน แล้วก็ไปหาสีด้วยนะครับ สี ไอ้ไม่ใช่สี หลอดไฟสีต่างๆ ปัญหาคือจะเอาคลิปมาลงตอนไหน เพราะว่า เล่นไว้เยอะ แต่แบ่ง คลิปมาลงไม่ค่อยถูกแล้วตอนนี้ ค่อยๆทยอยลงแล้วกันนะครับ กลางวันบ้าง เย็นบ้าง ถ้ามีเวลาเดี๋ยวลองทำตอนเช้า แต่ตอนเช้ามันต้องใช้ไมค์อีกอันนึงไง เพราะไม่งั้นถ้าใช้ไมค์เนี่ย ดูดคลิปแบบ เอ้ย ดูดคลิป <laughs> ดูดเสียงรบกวนแบบจังหนับเลยนะ เพราะว่าตอนช่วงเช้าเป็นต้นไปจะมีเสียงนกเสียงรถด้วยครับ ถ้ามาตอนช่วงเย็นมันจะไม่ค่อยมีเสียงนกแล้วไง เพราะนกกลับรังไปแล้ว จะมีเสียงรถบ้างเล็กน้อย นั่นคือปัญหาที่ผมต้องหาทางแก้ให้ได้ในเร็ววัน กำลังดูว่าไอ้ไมค์ตัวไหนที่มัน ตัดเสียงรบกวนได้แบบดีมากๆ แต่ว่าเสียงเรายังคงดีอยู่อ่ะ มีใครแนะนำไมค์ไหมครับ หรือไม่งั้นเดี๋ยวผมเล็งไว้ตัวหนึ่งเป็นไมค์ไวเลส ที่ ยูทูบเบอร์เขาใช้กัน แต่ว่ามันราคาค่อนข้างสูง อาจจะต้อง เก็บตังค์เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไปครับ เดี๋ยวเล่น ทำคลิปนี้เสร็จ เล่นเสร็จก็ จะไปทำงานต่อเช่นเคย สุขภาพตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆนะครับ ตอนนี้อาการปวดท้องไม่มี แทบไม่มีแล้วนะ แสบท้องก็แทบไม่มีแล้วครับ แต่ว่าเราต้อง ระวังในเรื่องของการกินนิดนึง เขาให้ใช้อะไรนะ อะไรนะช้อนกลางอะทุกคนที่มัน เรียงกันเป็นประโยค <laughs> อันนั้นแหละช่างมันไม่เป็นไร ให้ล้างมือครับ ล้างมือด้วยแล้วก็ใช้ช้อนกลาง มา ก็จะเดี๋ยวเราจะจบกันที่ด่านนี้นะทุกคน ก็คือจบกันที่นี่ครับ โรงงานทิ้งร้าง แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเจอ ไอ้ ไฟหิ่งห้อยกี่ดวงนะ บอกเลยว่าถ้าเจอดวงเดียวนี่คือเคืองมากๆนะครับ โอกาส drop ก็น้อยอยู่แล้ว ยังมา drop อันนึงนี่คือแบบ ถ้า drop อันเดียวนี่คือเดี๋ยวจะพิมพ์ <laughs> จะเขียนจดหมาย อีเมลไปหากับผู้พัฒนาแล้วบอก เล่นตั้งนานได้อันเดียวได้ยังไงนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ ฟาดมาเลยนี่ อ๋อ ทุกครั้งที่เราจะมาโรงงานทิ้งร้างนะครับ ต้องพกทรานซิสเตอร์มาด้วยนะ อย่างน้อย 12 ตัวนะครับ พูดง่ายๆคือของที่มันต้องใช้อะ เพราะว่าต้องเอาไว้ใช้ในการเดินไฟนะ เดินไฟตามจุดต่างๆครับ อย่างที่บอกว่าของมันจำเป็นต้องใช้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บไว้เลยครับ เจอที่ไหนก็เก็บไว้ก่อนเลยนะ ดีหน่อยว่า ผมได้โต๊ะ เรียกโต๊ะอะไรนะ <laughs> โต๊ะเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าจากอีเวนต์งานแฟร์แสนเหงามานะ ก็เลยมีพื้นที่ในการเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ว่าจะจัดบ้านด้วยนะ จะย้ายของในบ้านนิดนึงครับ อาจจะต้องทุบกำแพงทุบประตูหน่อย แน่นอนเดี๋ยวสัญญาไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติได้โต๊ะซ่อมแซมปืนแล้วจะรีวิวแบบจัดหนักไปเลยครับว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รีวิวนะครับ <laughs> น่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกพักใหญ่ มันรกไง ถามว่าควรจัดแบบผมไหมบอกเลยไม่ควร <laughs> เพราะอะไร เพราะว่ามันรก แล้วมันจะเปลืองแบบวัตถุดิบ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไร วัสดุในการทำบ้านมากๆครับ แต่จริงๆก็เคยไถฟีด เขาเรียกว่าอะไรนะ แคปหน้าจอ ไม่สิ ขยายแมปให้ดูแล้วนะว่าบ้านผมลักษณะยังไง แต่มันอยู่คลิปเก่าๆ ผมจำไม่ได้ ให้มันกระทืบกันเองมันจะตายไหม เฮ้ยไม่ลดนะน่ะ เห็นปะ มันมีเจ้าอ้วนตัวหนึ่งที่เลือดลด กับเจ้าอ้วนตัวหนึ่งที่เลือดไม่ลด ปกติอะถ้าเราเจอไอ้เจ้าอ้วนฉุที่มันกระทืบพื้นแบบเนี้ย ตามป่าตามเขาอะ ไอ้ตัวที่อยู่ในรัศมีของ การ กระแทกหรือกระทืบแบบเนี้ย มันจะโดน damage ไปด้วยนะครับ แต่อันนี้เหมือนมันไม่โดนนะ ใช่ไหม เนี่ยมันไม่โดนนะ เลือดยัง200กว่าอยู่เลย 240เนี่ย หรือมันเป็นแค่ในแมปเฉยๆ ฟันไปเลยแล้วกัน นอกจากที่เราจะต้องเอาทรานซิสเตอร์นะครับมา เขาเรียกว่าอะไรเดินไฟแล้วเนี่ย เรายังต้องปิดแก๊สด้วยนะครับ ชั้นบนก็ต้องปิดแก๊ส ยิ่งชั้นล่างยิ่งต้องปิดแก๊สเลยครับ เพราะถ้าเราไม่ปิดแก๊สแล้วเราไปสู้กับซอมบี้ในจังหวะที่แก๊สมันกำลังฟุ้งอยู่ที่ในห้องข้างล่างอะ บอกเลยว่าเรามีโอกาสตุยได้เลยนะ ดังนั้นต้องระวังมาด้วยนะครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมป้ายยาเรื่องเตาผิงไปมีคอมเมนต์ถามมาว่า <laughs> ต้องเสียตังค์อีกแล้วสินะ ใช่ไหม คือตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่า ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเตาผิงนี้น่าจะเป็นของตกแต่งใช่ไหม แต่พอไปเห็นเขารีวิวมาบอก เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ของตกแต่งนะ มันสามารถผลิตถ่านได้ด้วย ก็เลย จัดซะเลยครับ ราคาไม่แพงด้วยนะร้อยกว่าเอง แต่อันอื่นมันเป็นของตกแต่งไง ของตกแต่งธรรมดาผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ อยากได้ของที่มันมีประโยชน์ไง ที่แบบเราเอาไปใช้งานได้จริงอย่างหุ่นที่รองเสื้อแบบเนี้ยครับ แต่ว่าไปเดี๋ยวไอหุ่นรองเสื้อที่มันใส่ชุด มอเตอร์คอร์สอะ ชุดขี่มอเตอร์ไซค์ผมว่าผมจะออกแล้ว แล้วมัน คือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ที่แบบ คือตอนที่ผมได้ชุดมอเตอร์คอร์สมา ชุดสีแดงๆที่มันเป็นหมวกกันน็อกอะนะ เกรด เขาเรียกว่าอะไรอะ เกรดของอะ มันฟูลนะครับ มันเต็มหลอด แต่พออัพแพท ก่อนล่าสุดไปอ่ะ น่าจะเป็น 1.29 มั้ง 1.29 หรือ 1.30 นี่แหละ อัปเดตมาปุ๊บ เกรดไอเสื้อผ้าชุดนั้นก็คือเหลือแค่ครึ่งเดียวอะ เคืองมาก แสดงว่ามันคงไม่อยากจะให้เราได้ใช้ชุดแบบนี้แล้วมั้ง ซึ่งผมก็จำไม่ได้ด้วยนะว่าผมได้มาจากอีเวนต์อะไร ได้มาจากตอนไหนนะครับ เมื่อกี้ผม ได้ใส่ น่าจะยังไม่ได้ใส่แน่ๆเลย ต้องสู้กับซอมบี้พวกนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาทรานซิสเตอร์ครับที่เหลือไปใส่ จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมต้องเอาทรานซิสเตอร์มาใส่แล้ว โอเค เปิดประตูได้เรียบร้อยนะครับ อ้าว แล้วอย่างนี้ ถ้าคนที่ ยังเปิดประตูโรงงานไม่ได้ก็มาเอาไม่ได้สิ ใช่ไหม มาเอาไฟสตาร์ไม่ได้ ทำไมอ่ะ เขาไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของมือใหม่เลยเหรอ หรือยังไง ใช่ไหม เพราะว่าปกติอ่ะ ถ้าสมมติถ้าผมเล่นอยู่เลเวล 50 แบบเนี้ย ยังไม่ได้เจอลาเชนแบบเนี้ย เอ้ย ลาเชลอ่ะ ถ้าเกิดว่าผมก็ไม่สามารถมาเข้าที่โรงงานทิ้งร้างตรงนี้ได้ ถูกไหม ผมก็จะไม่ได้ ไอ้ไฟหิ่งห้อยที่มันเป็นรูปดาว เพราะว่าจุดอื่นเราสามารถไปได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น ห้องนิ้วมือที่อยู่บังเกอร์อัลฟา เราเอานิ้วมือไปเปิด ถูกไหมครับ ถ้าเป็นฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวก็ไปได้อยู่แล้ว โมเตลร้างก็ไปได้อยู่แล้ว เนี่ย เห็นไหม มันมีที่นี่ที่เดียวแหละ ที่มือใหม่น่าจะมาเข้าไม่ได้ ถ้าสมมติยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องไปจนถึงลาเชล นี่คือความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ว่าทำไมเราถึงควรเล่น ในส่วนของเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือทำในส่วนของถิ่นฐานไปด้วยไง นี่จะว่าไปแล้วไอดีมือใหม่ผมนี่ ไปค้างตึงอยู่ตรงไหนนะ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ สารภาพตามตรงว่าไอ้เครื่องที่ผม เล่น ไอดีมือใหม่อะ ผมเอาไปใช้ทำงานแล้วไง แต่ว่ายังไม่ได้ลบนะครับ ยังไม่ได้ลบเกมออก ID ก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเล่นแค่นั้นเอง เอามานี่มา ก็ช่วงนี้ นับถอยหลังกันนะทุกคนนะอีก4วันจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วครับ แป๊บๆเองนะปีหนึ่งทุกคนว่าไหมหรือไม่ <laughs> ผมว่ามันผ่านไปไวเหมือนกันนะ ปีหน้าก็เป็นปี 2568 ใช่ไหมครับ ถ้าตามปีนักษัตริย์ก็เป็นปีมะเส็ง ปีงูนั่นเอง เขาว่ากันว่าปีหน้าก็ เห็นคำทำนายหลายๆอย่างก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนนะ <laughs> คำทำนายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบ ภัยธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับ แต่หมายถึงว่าเศรษฐกิจ สังคมอะไรแบบนี้ ค่าฟงค่าไฟขึ้นแน่นอน เขาเรียกว่าอะไรนะ เผาจริง ปีที่แล้วเผาหลอก ปีนี้เผาจริง ดังนั้นก็ อย่าลืมดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของแต่ละคนด้วยนะครับ เป็นห่วง <laughs> เพราะว่าเราเช็คของเราก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เลยต้องมาหารายได้หลายทาง อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม รายได้มันจะแบบ ไม่เป๊ะ ทุกเดือน นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมมาทำ YouTube ด้วยนะ สายฟรีแลนซ์นะครับ จริงๆผม ขายภาพออนไลน์ไง เขาเรียกว่า Stock Photo นะ แล้วก็ล่าสุดก็มาทำ Affiliate ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าใครสนใจอาจจะ แนะนำกันได้เผื่อใครสนใจนะครับ เพราะตอนนี้ทำออนไลน์หลายอย่างมากเลย ดังนั้นอินเทอร์เน็ตกับผมเนี่ยเป็นของคู่กันเลย ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ นั่นคือวันนั้นผมไม่สามารถหารายได้เพิ่มได้เลย หมายถึงรายได้ออนไลน์นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติมัน เน็ตไม่สามารถใช้ได้จริงก็ต้องไปทำอย่างอื่นแทน ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปสร้าง raw product อะ วัตถุดิบก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติในเรื่องของการขายภาพออนไลน์ ผมก็จะไปถ่ายรูปก่อน มานั่งตัดต่อรูปตัดแต่งรูปด้วย เจนรูปด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ หรือไปถ่ายวิดีโอเพื่อเตรียมจะเอามาทำเป็น affiliate แล้วก็อีกหลายอย่างเลย ทำไมผมถึงเลือกทำ เพราะว่าหนึ่งก็คือ อย่างที่หลายๆคนได้ทราบนะครับว่าผมสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อน นะครับ และเพิ่งหายป่วยด้วย <laughs> จริงๆโรคที่ผมเป็นหลักๆก็คือจะมีอยู่2โรคนะครับ เขาเรียกว่าโรคประจำตัวดีนะ ไม่ใช่โรคหลักๆ จะมีแพนิคกับ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้นี่คือ3สัปดาห์ไปหาหมอที ส่วน แพนิคเนี่ยคือ3เดือนไปหาหมอทีเดียว วัน มกราประมาณ10กว่าๆต้องไปหาหมอ ใช่ เพราะว่าครบ3เดือนแล้ว นะครับ ส่วนโรคอื่นมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไง ดังนั้นก็ไม่นับรวมว่าเป็นโรคประจำตัวแล้วกัน มันเลยทำให้เราไม่สามารถไปทำงานแบบ งานเขาเรียกว่างานอะไรนะงานประจำแบบคนอื่นเขาได้ แต่เราก็เลยถือโอกาสนี้ในการที่แบบเราได้ดูแลบ้านด้วยเราได้ดูแลคนในบ้านด้วยประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนก็ เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องเกมมั้งไหมเนี่ย <laughs> ทำไมพูดถึงเรื่องส่วนตัวเยอะมาก แต่จริงๆสมัยก่อนผมก็พูดประมาณนี้นะ จนมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ประมาณว่าแบบ ผมมาดูพี่เล่นเกมเปล่าเลยไม่ใช่ผมไม่ได้มาดูพี่เล่นเกมผมมาดูพี่พูดเรื่อง ส่วนตัว โอเคเป็นคนที่แบบชอบออกนอกเรื่องบ่อยมาก โอเคก็คลิปนี้นะครับ เราได้ทำการตามหาเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ดาวมากี่ดวง ทุกคน <laughs> มัวแต่บ่น อะไรอะ มีพลั่ว drop อยู่ด้วยเหรอ มีพลั่ว drop อยู่ที่สนามสนามไหนอะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอพลั่วที่มัน drop อยู่ในสนาม ใน map นี้เลยนะ มีเหรอ สนามไหนวะ ซูซี่มั่วแล้ว ผมว่าซูซี่มั่วแล้ว <laughs> ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอพลั่วที่ drop ตรงนี้เลยนะ ซูซี่ อย่าโกง <laughs> สรุปก็คือเมื่อกี้ผมได้ดาวมาเท่าไหร่ดวงเดียวเหรอ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ บอกก่อน บอกผู้พัฒนาไหนๆจะ drop ทั้งที drop สัก 2-3 อันไม่ได้เหรอเห็นไหมเนี่ยเจออันเดียวเองอะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายมาฟังผมบ่นนิดนึงนะ
จะมีสักวันไหมที่เราจะได้เจอกัน ฉันนั้นคิดถึงเธอตั้งมากมาย ในที่ที่ฉันอยู่คือที่ที่เราเคยชิดใกล้ ภาพความทรงจำมากมายอยู่ตรงนี้